ว่าสวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ โบราณสถานวัดเพลงร้าง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ หลวงปู่ชีวก
สวัสดีครับผม เข้าไหมครับผม เข้าโบสถ์ไหมครับ
เป็นวัดร้างที่สวยนะครับ
จะได้ช่วยครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อ
นี่ครับวัด
นั่งนี้อ๋ออธิษฐานหน้าพระ เชิญครับผมเชิญครับ ดอกไม้พวงมาลัยไหว้พระหน้าโบสถ์ในโบสถ์ได้นะครับ
วันนี้ เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์มีกาแฟสดทานนะครับที่นี่
เสาร์อาทิตย์มีกาแฟสดทาน
ครับผม
คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ
คนเริ่มมาเยอะแล้วครับวันนี้ครับผม
ลองพูดให้ ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
อ๋อไม่ค่อยถนัดเรื่องพูดนะครับผมไม่ค่อยเก่งครับผมได้ครับเรียนเชิญวัดเพลงล้างที่บางกรวยมหาสบางบางขนุนได้นะครับผม
ไม่ค่อยกันนะ <laughs>
หลวงพ่ออู่ทองครับคุณนะ
หลวงพ่ออู่ทอง
ครับผมหลวงพ่ออู่ทองครับ
สมัยไหนครับสมัยไหน
สมัยอยุธยาตอนปลายครับ
อยุธยาตอนปลาย
ครับผม
แล้ว แต่ก่อนนั้นล้างแล้ว
เป็นต้นเป็นต้นไทรรัฐมีมาบูรณะกรมศิลปากรมาบูรณะตอนปีห้าหกครับ
เพิ่งมา อืม ปีห้าหก
ครับผม
แต่ก่อนก็ล้างมาเป็น
ล้างมาเป็นร้อยปีครับผม
ตั้งแต่พี่เป็นเด็กๆเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆครับว่าเป็นที่ดินของตายายผมครับผม
แต่ก็พี่ เด็กๆก็ อ๋อ
ตอนนั้นก็เป็นต้นไทรรัฐเหมือนวัดบางกุ้งที่สมุทรสงครามนะไม่มีผนังไม่มีหลังคาโบสถ์ครับผม
อ๋อ เขามาเอาออกมาเลยต้นไทร
ใช่เอาเอาไทรออกแล้วก็ปรับดินลงแล้วก็กรมศิลปากรก็มาปั้นใหม่ครับผม ปั้นหลังคาใหม่ฮะปั้นปั้นโบสถ์ปั้นหลังคาใหม่
อ๋อครับผมครับผม
ครับผม เชิญในโบสถ์เลยครับคุณนะเชิญในโบสถ์ครับป้าใหม่เชิญในโบสถ์ครับ
<laughs> อ่า นี่มีพระอาจารย์ด้วยใครจะมารดน้ำมนต์
ใช่พระอาจารย์มาจากวัดสักใหญ่นะฮะมามานั่งรับสังฆทานวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม
เสาร์เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม
วัดปิดกี่โมงครับ
อ่าวัดปิดประมาณหกโมงเย็นนะครับผม
หกโมงเย็น
ครับผม
เปิดแต่แปดโมงเช้าเลย
อ่าเปิดตั้งแต่หกโมงครับผมหกโมงก็เปิดแล้วครับผม
หกโมงเช้าเลย โอ้ตื่นแต่เช้า
ครับ
<laughs> แล้วเข้าไปดูหลวงพ่อข้างใน
ครับเชิญครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอปิดตาแต่ไม่ดีกา
อุ้ย นี่ครับข้างในครับ วัดสวยนะครับ พระบาทหลวงพ่อก็จะมีรอยแตกนิดหนึ่งนะครับ ดูผนัง มีคาถาหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เราจะพาดูข้างหลังนะครับ นี่พระพักตร์หลวงพ่อ เริ่มร้าวแล้วครับ เราจะพาดูข้างในครับ ว่าผนัง ประตูประตูไม้นะครับ ฐานก็ ลอกแล้วนะครับ เราสามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับ จะพูดเบาหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะรบกวน ท่านอื่นนะครับ ด้านนอกครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างนอกด้วยนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ คนก็เริ่ม ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบวัดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเดินดูรอบวัดก่อน พาชมบรรยากาศรอบวัดนะครับ นี่ครับหลวงพ่อ อาจารย์ก็มานะครับ มีแผงพระด้วยนะครับแผงพระ ส่วนมากก็จะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อทวดนะครับ ทางใต้ ก็จะมีบ้านชาวบ้านก็ติดกันนะครับติดกับคลอง นี่ก็จะเป็น ศาลศาลของ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ มีร้านขายของขายกาแฟนะครับ จะเป็นผนังด้านข้างนะครับ อ่ะ เป็นด้านหลัง ด้านหลังจะติดคลองติดบ้านชาวบ้านนะครับ โอ้อากาศร้อนมากนะครับ แนะนำให้มาแต่เช้านะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ มีห้องพระ ห้องสมุด นี่เป็น เสมานะครับ น่าจะเป็นหินศิลาแลง นี่ก็เป็นด้านหลังครับ ด้านหลัง เป็นศาลมีห้องน้ำด้านนู้นนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดมากเลยครับ เป็นด้านหลัง โอ้คุณยายรถมะม่วง มีผีไหมครับกลางคืน มีผีไหมครับตอนคืน
นะ
มีผีหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> อันนู้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ร้านอยู่ฟังไม่รู้เรื่อง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้นั่นเหรอหอระฆัง
หอระฆัง
หอระฆัง
อู้
หอระฆังเก่าแก่นะ
อ๋อ
อ่า
กลางคืนมีผีไหมกลางคืน
อะไร
มีผีหรือเปล่า ที่นี่มีผีไหม
ฮะ ไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
โอ้โห พูดตรงๆนะเนี่ยแฟนฉันอยู่เนี่ยกับลูกฉันนะมาตั้งแต่สมัยก่อนๆเนี่ยนะ
<laughs> อ่า
ไม่เห็นมีเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
แล้วสมัยเป็นเด็กมันเป็นยังไงตรงนี้สมัยสมัยป้าเป็นเด็กตรงนี้เป็นยังไง
ฮะ อ๋อ
บรรยากาศเป็นยังไงตอนตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยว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 จะพูดให้ฟังโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
พูดทิ้งเลย <laughs> อ่าพูดให้ฟังหน่อย
สมัยก่อนนะนะ
เอาหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
มันคือว่ารกร้างใช่ไหมมันมีเนี่ยท้องร่องหมดเลยแล้วไปมาพระเทพเนี่ยมาเกลี่ยรวมเนี่ยเป็นสามร่องเนี่ย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เป็นร่อง
เป็นผืนเดียวหมดตอนแรกเป็นท้องร่องเล็กๆแค่เนี้ย
เป็นร่องเหมือนสวนที่เขาปลูกมะพร้าวใช่ไหม
เออเป็นสวน แล้วไปมาก็ พระเทพมาเห็นเนี่ยไม่รู้ใคร เลดไปก็ไม่รู้ท่านก็เลยมาดูโบสถ์แต่แรกมันเป็นอย่างนี้นะ
พระเทพมาที่นี่เลยเหรอ
มาเลย้
โอ
ท่านมาเองนะท่านมาดูแป๊บหนึ่งพอนั่นท่านก็มีทหารมาสิบกว่าคน
เนาะ
ท่านก็สั่งงานเลยว่าเนี่ย โบสถ์เนี่ยนะ เป็นหลังคาอย่างนี้ใช่ไหมสังกะสีปิดหน้าท่านท่านเลยสั่งงี้เนี่ยเปิดเลยเปิดแล้วก็มุงหลังคาให้ดีพอเสร็จเรียบร้อยก็
ครับ
โทรไปให้ท่านดูพอท่านดูเสร็จเรียบร้อยท่านก็มาเสร็จแล้วท่านก็จ่ายเงินพอจ่ายเงินเสร็จทีนี้เอาไมคโครมาเกลี่ยดินนี่นะแถบนู้นแถบนี้นะ
พระเทพจ่ายเงินเองเลย
มาเองเลย
โอ้แต่ก่อน พระพุทธรูปเป็นแบบเขาสังกะสีปิดไว้ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วท่านเปิดงี้เลย
เปิดออกเลย
สามวันเปิดเลย
อืม
ก็เป็นฉันเป็นเจ้าของที่
ใครเป็นเจ้าของที่นะ
แฟนฉัน
อ๋อแฟนคุณป้าเป็นเจ้าของที่
เออแล้วลูกฉันเนี่ยทำข้าราชการสองคนไฟฟ้ากับพระมงกุฎ
อืม
พระมงกุฎนี่ฉันของฉันเป็นพันโท
ถูกหวยบ่อยไหมยาย ถูกหวยบ่อยไหมอ่ะ
อีกคนร้อยตรี
โอ้ครับครับ
ญาติฉันเยอะ
แล้วราคามาแล้วถูก
ได้หวยถูกหวยบ่อย
ถูกไหมไหม
ได้โชคบ่อยไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ท่านให้ตาแบบว่าเราทำกินเนี่ยมีกินอะไรมีใช้
เอา เราไม่อดไม่นั่นเนาะ
อ๋อครับครับ
ใช่อาศัยว่าฉันเป็นคนมีที่เยอะ
เอาพาไปดูตรงนั้นหน่อยคือคืออะไรเนี่ย
ไปดูเลย
นะนะ
หอระฆัง
ไปดิเดินเดินไปกลัวผี
แหม ไป
มา
ไม่มีอะไรเมื่อสองวันนี้ คนนะฉันบอกให้ฟังพูดแล้วขนลุกนะเขา
จ้ะ
ขนลุกเลย
ถูกหวย
เนี่ยนะ
สามตัวตรงเลย
เนี่ยนะ
เขาได้ตั้งห้าแสน
เขาไปเอาตรงไหนล่ะ
เขาเลี้ยงพระไม่เมียเนี่ย
โอ้
ขนมจีนอะไรอะไรมาเลี้ยงในโบสถ์แล้วก็
เหรอ
ตรงนั้นเขาก็
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีของไหว้ไก่กุยอะไร
อืม
เขาไม่เอากลับเลยหมากินเอาปล่อยให้กินเขาบอกให้ทาน
เหรอที่เขา ที่เขามาไหว้ใช่ไหม
ไอ้ฉันก็ไม่หยิบ ฉันก็ไม่หยิบไม่ยุ่ง
เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมคุณยาย คุณป้า นี่เป็นหอระฆัง
ตายด้วย เขามีให้เขามานอนนี่ สามคน ให้เขานอนเสียค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อเป็นหอระฆังข้างบนข้างบนข้างบนจะเป็นไม้หรือเปล่า
ฮะ
ข้างบนมันจะเป็นไม้หรือเปล่า
ไม่สมัยก่อนไม่ใช่ไม้ปูน
เป็นปูน
ปูนหมดเลยแล้วก็มาพัง
เหรอ
เป็นปูน แล้วสำหรับที่ตรงนั้นน่ะนะคืออยู่ในโบสถ์แล้วเขาเอาขุดออกมานั่นแหละ
อืม
นี่ไง สามสี่องค์อะ
เป็นพระเหรออ๋อแตกหมดแล้ว
นี่อยู่ในโบสถ์นะเนี่ยเอาออกมาให้โล่งนะเป็นข้างหลังเนี่ย
อืมครับครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ไม่รื้อให้สวยงามแต่แรกข้างหลังมันมัน ไม่สวยงาม
ไม่สวย
แล้วผลสุดเนี่ยมาบูรณะกันเองนะเนี่ยช่วยกันออกตังค์มั่งอะไรกันมั่ง
โอ้ครับครับเดี๋ยว
ถึงได้ดีขึ้น
เดี๋ยวก็มีคนมาเยอะโอ้อันนี้ก็อะไรนี่
นะ เนี่ยเหรอ
เป็นเศษมัน
คือว่าไม่ใช่อะไรหรอก หินเขาก็ตรงเนี้ยมาโยนนี่
เป็นหิน
เออ
อืม
ก็เนี่ยอย่างเนี้ย
เจ็ดวัดนี่ตรงไหนตรง
คล้ายๆ ทางนู้นเขาพังมาไงพังแล้วก็
อ๋อพังพัง
เนี่ยอยู่ตรงนี้ โยนมามั่งอะไรมามั่ง
กลางคืนเนี่ยคนจะวงเวงนะครับ
นั่นแหละ เออใช่ใช่
กลางคืนเนี่ยเว้อ
เออ
มืดตึ๊บไปใช่ไหมกลางคืนเนี่ย เครื่องบิน
ตอนที่เขารื้อจากโบสถ์แล้วนะใครก็พูดหลายคนเนี่ย เขาบอกเนี่ยพระดีๆทองดีๆก็
อ๋อ
ไม่รู้ใครเอาไป
เออช่างเขาเถอะ
เนี่ยเขาว่าเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นกระปุกเลยเป็นทองแผ่น
ทองแผ่น
เนี่ยแผ่นสามนิ้วสามนิ้วหนักบาทบาทนึง
เออให้เขาไปเถอะใครอยากได้
อยากได้แล้วหมดเลยแฟนฉันก็ไม่รู้
อืม
มันอยู่คือนี่ใต้ฐานหลวงพ่อไงหลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ย พ่อ ปู่ทองนั่นน่ะ
อืมใครอยากได้
คนมาทั้งนั้นเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ใครอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะคุณป้า
อ่า
อืมโอ้
ลูกชายยังขอไม่ให้ถูกต่อทหารนะไม่ถูกเลย <laughs>
<laughs> โอ้นี่ครับ
แม่เพราะพอไม่ถูกแล้วเนี่ยเข้าพระมกุฎไง
พระ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับข้อมูล
ไม่น้อง ยังไงยังไงนะเนี่ย สมัยที่ วัดนู้นนะนะที่วัดตักน้อยนะโบสถ์เล็กกันนี่
วัดสักน้อย
อ่าถัดไปเนี่ย
อ๋อเข้าไปในวัดเหรอ
มีอีก
ยังมีอีกแบบนี้เหรอ
นี่วัดเพลง
อ๋อ วัดสักน้อยเป็นแบบนี้อีก
มีเล็กกันนี่
โอเค โอเค เราจะไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดู
ลองไปเนี่ยฟังนะ วัดตักนี่เสร็จนะแล้วพอมันมีซุ้มโบสถ์ใช่ไหมน้องก็เดินกงไปนู้น
ครับ อ๋อ ตรงนู้น
พอสักสองโค้งก็มีสะพานเล็กนะแล้วก็เลี้ยวหน่อยถึงวัดตักน้อย
ครับ มีพระอยู่ไหม
อะ
มีพระอยู่ไหม
ก็เหมือนอย่างเงี้ย
มีพระอาจารย์พรรษาไหม
ไม่มี
ไม่มี อ๋อ วัดสักน้อย
ที่นี่มี
อ๋อ
สามองค์
อ๋อ อยู่นี่สามองค์
ไปมาอยู่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เรียกเงิน เนี่ยโยมยังโดนเลย
โอเค โอเค <laughs>
ฮะแหมน่าจะทำสักสองน้ำหมื่นฉันบอกไม่ทำไม่เห็นถ้าไม่ทำเขารู้เนี่ยบอกกงเขารู้ว่าฉันขายที่เยอะฉันบอกอ้าวขายเยอะฉันก็ทำบุญให้เห็น
โอเคโอเค โอเคครับ ขอบคุณครับผมสำหรับข้อมูลไปแล้ว
เนี่ย ถามเขาดูเลยเนี่ยโยมออกเนี่ยไอ้ตะไคร่เนี่ยห้าพัน
โอ้
ทำให้แบบว่านกเข้าไม่ได้
เดี๋ยวก็ได้คืนคุณป้า สวัสดีครับผม
อ่าขอบคุณมากน้อง
ครับผมครับ
ว่างๆมาใหม่
ครับ คุณป้าก็ พูดสลื่นเลยนะครับ ฟังข้อมูลนะครับ เอา นี่ทำอะไรเนี่ย
มีเอาใบเสร็จไปด้วยนะ
มีหลวงพ่อด้วย พุทธิม ป้าป้า นี่ครับบรรยากาศนะครับ สวน
ไปกี่ไร่แล้ว
นี่ก็เป็น บ้านสวนนะครับ บ้านสวน นี่ครับทานข้าว
เราจะเอาของลงถังน้ำแข็งป่ะ
ไม่
เออ
มีใครอยู่หรอก ไม่มีใครมาหรอก นี่ อันนี้คือทางเข้านะครับ จะจะทำให้ดู จะฉายให้ดูนะครับ ด้านหน้าก็จะมีของขายนะครับ แต่แนะนำให้มาซื้อด้านในนะครับ ในวัด พวกพวงมาลัยนะครับ พวกพวงมาลัย
ผลไม้ไหมจ้าเย็นๆเลยจ้า
มีผลไม้ด้วย นี่เป็นบ้านคนนะครับ คนก็เริ่มมาเยอะนะครับ มา จอดรถประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้ครับ นี่เป็นบ้านคนนะครับ ร้อนมาก นี่เป็นต้น มะปราง อะไรนะ
ใช่ไหมฟัง
ด้านข้างก็เป็น แบบนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม